รายละเอียดสินค้า ทำจากวัสดุ ABS แข็งแรงและทนทานวัสดุโปร่งใส คุณสามารถดูอาหารอร่อย กันฝุ่นป้องกันยุงรักษาความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการของครอบครัว คุณสามารถป้องกันอาหารจากการปนเปื้อนของแมลงวันผลไม้และฝุ่น การประหยัดพื้นที่ สามารถวางซ้อนได้อย่างเสถียรและสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามต้องการ วัสดุ ABS รายละเอียดสินค้าเส้นผ่าศูนย์กลางและความสูงของผลิตภัณฑ์ 1 ชั้น 1 ชั้น เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ความสูง 13 เซนติเมตร 2 ชั้น 2 ชั้น เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ความสูง 23 เซนติเมตร 3 ชั้น 3 ชั้น เส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ความสูง 32 เซนติเมตร 4 ชั้น 4 ชั้น เส้นผ่านศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ความสูง 43 เซนติเมตร 5 ชั้น 5 ชั้น เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ความสูง 53 เซนติเมตร ดอกจัน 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 สินค้ามีฝาปิดให้ทุกชั้นอยู่แล้วจ้า ดอกจัน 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 ด้านข้างสีใสคือฝาดลายเปิดปิดชั้นอาหาร ดอกจัน ดอกจัน ดอกจัน